สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัส นะครับ สีส้ม สีส้มนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม วันละสองคลิปนะครับ หุ้นนิเคอินะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกๆท่านร่ำร่ำรวยๆนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้เฮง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 จับเลขตัวไหนก็ขอให้มาเด้งเด้งบนล่างนะครับ ถ้าดวงดีนะ ดวงดีโชคดีมันก็มาหมดแล้วแหละ จับตัวไหนเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอเพื่อลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่า เราก็มาชมได้เลยนะครับ ว่าเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ออกเวลา เก้าโมงครึ่งนะ ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เด่น หก เจ็ด แปด นะครับ เน้นที่ เจ็ด กับ แปด นะครับ ฟันธงที่ แปด นะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด ห้า ห้า แปด นะครับ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะครับ ส่วนตัววินนะ เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะ อ่า เรามาดูใกล้ๆหน่อยคราวนี้ ตามนี้นะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ เน้นที่ เจ็ด กับ แปด ฟันธงที่ แปด นะครับ ประมาณนี้ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด ห้า ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะครับ เน้นตรงนี้นะ เน้นในกรอบนี้นะครับ นะครับ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ถ้าหกมาก็น่าจะเป็น หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าไม่ชอบคู่เจาะก็จัดในคู่สายรูดเลยนะครับ รูดกับวิ่งนะ แปด กับ เจ็ด นะครับ ฟันธงที่ แปด นะครับ อืม ฟันธงที่ แปด ส่วน หก กับ เจ็ด เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ นิเคอิเช้านะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่นะครับวันนี้เคอิบ่ายนะสำหรับวันนี้เคอิเช้าก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ เช้านี้ก็มีตามนี้นะครับ รับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะ มันนี่มันนี่ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ขอให้เดินดี ขอให้ไปเดิมดีสิ่งเช้าๆนี้นะครับ อารมณ์ดีนะครับ ตอนเช้าๆนะ มันจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับสำหรับวันนี้เช้านี้โชคดีครับ สวัสดีครับ